ก็สวัสดีครับผมชื่อชื่อลีวันนี้ในแม่ Tower X เหมือนเดิมครับ วันนี้เราจะมารีวิวตัวป้อมมันนะครับ มาไอ้ไม่ใช่ป้อมไอ้ตัว คน Tower ป้อมมันนะครับ มาเลยครับค่าวางสองหนึ่งพันสองร้อยครับโอเค เนี่ยมันจะเริ่มตึงหน่อย เริ่มตึงแล้วโอเคครับผมก็มาเหล็กเกมเลย มาผมจะอัพเลยครับ น้ำเมจตัวกันนี้ครับแล้วผมจะเพิ่มน้ำเมจกับคุณฟูดาวก็เพิ่มไปครับฟูดาวครับ น้ำเมจอาจจะพูดถึงสายพวงกันนะครับมาเลย ก็ โอเคครับมา สายบอลหนึ่งวิ ข้อดีของสายบอลก็คือโจมตีตัวอากาศได้ โจมตีแบบเร็วขึ้นครับและก็โจมตีแบบทะลุครับและก็ ป้องกันสตันครับมีข้อเสียไหม ก็ไม่มีครับแต่จะมีข้อเสียคือพวกโค้งกว้างครับและตัวล่องหนไม่ได้ ค่าจะแพงหน่อยนะก็นี่แหละจบ หนึ่งวิครับหนึ่งวิ อันนี้ผมเล่นแบบ เหมือนรีบแบบพูดไปไว้ๆหน่อยตอนนี้จะรีบหน่อย โอเคเราจะอัพสายบัวกันนะสายบัวนั้นก็ไม่ต้องพูดราคาเราอัพน้ำเมจไปมันจะไปทรง ตรงสามเหลี่ยม ผมจะมาเฟียเอาไว้ฟาร์มเงินก่อนแต่ตอนนี้ก็ต้องรีบหน่อย ความรีบก็มา เยือน เพฟ หนามันจะยากหน่อยนะ มันไม่ได้ด้านหลังโหมดมันยาก เพฟพามเงินนะครับ สายบอลจะมีน้ำเม็ดอะไรแบบนี้ครับ โอเคพูดแบบนี้ ถ้าได้ยินเสียงตุกๆดังๆดังขอไปพูดนะแล้วก็สุกสกิลได้ ขอเวลาตัดครับตัด คือเอาสายล่างเต็มก็มาก็ดีของผู้หนึ่งก็ดีของสายล่างนะครับ ใส่สายล่างก็คือน้ำเม็ดมันแรงกว่าสายบนครับและคูดาก็ไวครับ มีแล้วก็มีกด skill ว่าเร่งกระตุ้นน้ำเม็ดครับบวกอายาก็บวกน้ำเม็ดแล้วก็บวกอายาครับ บวกตัวเองแล้วก็กดไปครับมีข้อเสียไหมมีครับข้อเสียคือไม่กัด stun และก็ไม่จมตัวตัวแอร์นะ แผ่นนี้เขาอัพอัพเป็นตัวแอร์แล้วครับโอเค คือมันจะข้อเสียคือไม่จมตีตัวแอร์แล้วก็องศาไม่น้อยครับองศาเก้าสิบ มันจะไม่เหมือนสายบนครับสายบนมัน องศาใหญ่ครับองศากว้างครับ คือแบบมัน เหมือนแบบสามเหลี่ยมเดียวครับมันจะไม่เน้นอะไร ก็มันจะมีแค่นี้ครับไอ้พวก tower ป้อมครับโอเคก็ขอเวลาตัดไปเลยครับตัด โอเคครับก็ผมอัดก็ใกล้ว่าจะตายหรือเปล่าผมใจป้อมเยอะอยู่ ก็ดูครับ มันจะบวก buff ได้ก็ก็ buff ทีเคแล้วก็ buff น้ำเมตาครับ สปาเรียบจบแค่สิบ สวินาทีครับมันใช้เวลานานหน่อยคอยด้วยนะครับ โอเคครับแล้วอธิบายเรียบร้อยกับตัวตัวใหม่ครับตัวปืน คนทหารนะครับโอเค เราจะพูดถึงว่าสายบนมีอะไรครับมา ผมพูดหาไปพูดไว้หน่อย โอเคสายบนก็คือโจมตี อากาศได้แล้วก็ทะลุได้ครับตัวโจมตีทะลุเกาะได้ครับแล้วก็ป้องกันสตาร์ทมีข้อเสียคือองศาองศามันข้อดีองศามันดีครับแต่ข้อเสียคือไม่ตกล่องหอกับไม่โจมตีแบบ องศาจะปรับเองนะครับมันจะคุมยากหน่อยก็นี่ครับแค่นี้ โอเคมาพูดถึงสายบนกันนะครับ สายล่าง สายล่างโจมตีตัวล่องหนได้และน้ำเมจมันแรงและ cooldown ก็จะไม่เหมือนตัวสายบนน่าจะตีไว้หน่อยสายบนตีไว้แต่สาย ล่างจะเน้นน้ำเมจแรงครับระยะก็ไกลหน่อยจะตีทะลุหนึ่งครับ องศาแปดสิบครับแล้วก็โอเคครับข้อเสียคือองศามันน้อยก็อัพแพงหน่อยเมื่อก่อนมันเจ็ดหมื่นก็ไปเก็บหมื่นสองพันห้าร้อยครับ แล้วก็จะติดตัวอากาศไม่ได้ครับโอเคจะเกาะเข้าๆอยู่แต่จะเกาะโดยใหญ่ๆไม่เข้าครับโอเคก็แค่นี้ครับ ต่อไปพี่จะเอามา เอามาเล่นตัวที่ นะ ตัวที่เท่าไหร่ไม่รู้ครับสแลมเมอร์ก็ไปดูพาร์ทอาร์นะ ตัวใหม่ผมจะพูดแล้วก็ไปดูกันใหม่ครับก็ขอฝาก กดไลค์ subscribe กดแชร์นะครับนี่ก็ไปก่อนสวัสดีครับ